โอ้ยแห้งๆแบบนี้สงสัยสีจะเจ้ากันแล้วแบบนี้เราจะเอาสองของไทยไปโซ่สกยาผาให้บ้านอื่นเห็นเนาะปกติเห็นโซ่แต่แถวบ้านเองเนาะเ่าจะเไปโซ่ให้บ้านอื่นเห็นเขาาดูบเออให้เขาติดใจเนาะโอ้ ไปดีพ่อยไม่้องดถ้าใสบายดีทุกคนะทำเนื้อร่างสิไปพ่นเข่าให้เปิ่มเนาะพี่น้องงานแรกของของหน้าปีเนาะพี่น้องแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มกันเนาะว่าสีด้จ้าสองเนาะพี่น้องเนาะไปของตามคนเนาะพี่น้องบ้าเอแต่กับบ้าข้ามชีน้ำผูกขี่โดดไทยมานลำลังเนาะคือึ้นว่าซ้ำเสือเขาเนาะซ้ำเสือเขาเหลือก เดี 1> 1. ๋ยวงานบ้านเนาะเจ้าที่ลอยแบตมเจ้าที่ลอยเ้ามีที่เกาหานเนาะเอามาแก้รถทนเี๋มันสมกันดีพี่น้องเอ้ยขากี่นี้แบบมันแห้งดีเนาะรถแกะรถลาเขาหนีกระชากไปเนอกขากี่นี เราจะไปขุนอยู่บ้านบ้านนู่น,นสวรรค์เนาะพี่น้องไปต่างบ้านพี่น้องทำไปอีกบ้านหนึ่งนาะประมาณกิโลปลายนาะพี่น้องประมาณรักปักปลายอ่าเลยมาบ,อบอม่อนบ่อนเดี๋ยวน้องพี่น้องกำลังมางหัวคือจะคล้องเข่ามาเมื่อไรแต่ไทย อนหรือวะนี่โอ้บบดแจากอ่าทุ่ายโอ้ต่างมา่านเกี่ยวเขาว่าเลยวะบบกบาบซีไร่ก็หลังมาสะอะไรรถขันอ่ะมันมุรีน่อยเฮ้ยอันเด็กสะดิอันนี้ก็เซียวกว่าเนี่ยเอามา,าค้นเพื่องพี่น้องเนาะ ขอเฟืองครับบาวแจ็คไปหาง่วกินพวกง่วบโมีเพืองกินโบมีอยากกินเนาะก็ได้ขอครับขอระเบิดหนึงพมือ่นนี่ครมันเป็นบุญาแน่นะเลยสิมี่มีเวลาเบิ่งง่วก็ได้ขอเพื่อนระเบิดหนึ่งไม่เห็เหรอม่นอจะนไมน้เอาไว้ไว้สิ

จอดไปหลายเรือนเติมนนเมน,นมาะพี่น้องเนาะเดีเ๋ยวมือนี้มาเคาะสนิมซะมือนี้มาเคาะสนิมนี่คือกองเขาเนาะพี่น้องกองเขาก็าบัได้ปันไดพี่น้องเนาะโอ้โหว่าสีได้แจ็กสอบ อีนให้มันตีไปทางนัง้นซะเออฮะเออขันเขาเอาหัวเขานี่มันมันสิตีใช้เข้าเองตัวนี้กับสิตีใช้พวกโต้งแน่นะ่ะเล่นมอเตอแจกว่าเอา อะไรเขาว่าเขาเวนั้นเขาว่าอืน่องเอาอาแพร่กู้แพ่ด้านกู้แล้วก็กินมันเออมอเตเขาบ่มางเวนักบ่มาือมางไ่ยากอดทอ ว่าชูพลพอฝนตกดอกพายุมาตายแน่แหน่พายุเข่าเขาอ่ะเนาะโอ้พายุเข่าหวานตายตายแง่แหละของของปีคือ้นจังหวัมารจับเนาะ เที่ยงเขาไปเว้ยเดี๋ยว่จักเที่ยงเข้าห่ะได้ได้ว้า

โอ้ยงแหงแบเนี้สงสัยสิดงเจ้ากันแล้วแบบนี้โอ้ยน้เนี่ยไรเทากัสิคนน้าเล่าตางแต้วบันทิดจังคอยคนถอตั้มตามนุ่นฟ้าอากาศ 来摘来摘，我们这里就萝卜。呜、哎，哦、哎。下雨了。哎 อย่าเดินั่นมาเศร้าอะไรฮะสิเดียใจกูเสิยดจกินส่อจุ่มละบาดเลยเพราะว่าบุญวานน้ำอื่นเขาวขาง่วงเหมือนนี่หรืว่าเผาเมาพ่นมันแล้วเลยชิมเมื่อเนี่ยมันบ่แล้วล้งเลยแต่ชิมเมื่อก่อนกบิ่งเหลืมันคือชิบวสา เอารถมาอา่านหนามมาสิาอาาเอามาลามันเนาะคนเห็ดเส้นจมันเปียกมันมันจะเก็ดเหรอมันเปียกนะมันเปียกเขาก็นชิเปียกกันแน่เขา่เาเจ้าะ <c oughs> เออ โอ้ส <l ittle int> <c oughs> oh, no. ีมาน้ำเนาะคนตกค้าสำหัาส <c oughs> <c oughs> <c oughs> oh. ีเนาะคนตกคับเดี๋ยนาอปักหม่าเนาะปาสีปาสีไหเพื่อปลไหไหเพื่อสามบาทดิหหัวหิวแล้วหวอีกแล้วตายโอ้จขอ ô rồi đình đình cho đình đình vẫn tốt sắp thế nào đấy มาหาะว่าแจกหออไว้เนาะออตัวนี้วันเออนางขพุดนะฮะโอ้อแจกไว้แล้นะทามาเป็นหักหนุอุซาะสิเอาคองไทยไปโซ่สักสักยาฟาแถวน่เนาะว่าโเลปันสัอุาหะสิเอาของไทยไปโซ่สักยายาให้บ้านอื่นเห็นเนาะ ปกติเห e ็นโซ่แท้วบ้านเองเนาะวันเยาว์ไปโซ่ให้บ้านอื่นเห็นเออให้เขาติดใจเนาะโอ้สุดท้าย่มดเโซ่สัมกำลังสิเกิดพ้นคุ้มกำเนิดก่อนโอ้จากนี่มันแห้งขักเ้ยแบบส้มกับละลดผลเลย จะว่าโอเคยูต <it 's S 2> ัวนี้วตัวนั้นนะเยตัวนั้นลอยแปดิตัวนี้แค่ลอยสหนึ่งนี่นะมันแฮ่มุกี้จักมันมแ่ใหญ่อนะอิยสกายมาปุบปุบไม่ใช่ปุคายเนาะโอนใหญ่นะเว้ยมึงจะเบ้าสิบปะดิมาซีกับมาสิไปล่องเบิ่งสุดท้ายม้ออกแห้งม้ออกแห้งสัก ่อยอยู่จังดิไม่ได้หอยไปอยู่จังดิมาหอว่าพ่นเสาเนาะตายโดนดิบอกนันเทาพวกข้าเวียก้างอ่ะมันกิดสิตาทำก่อนี่ก็ได้อยู่เนาะแต่ว่ามันข้าติมูมยังเห็ดงัวอยู่ปันผูดงัวยังท่านเดีไปเอาน้ำม,มูกอ,อยู่บอกแลมัน,ต,น,นต,ติดผุนแล้เขาสิผุนเข้าวสีผุานเม็ดจักเข้ามาพ่นไลยก็นแล้วพ่นน้ำไลยก็ดีพ่นเลยก็นแล้วฮห้ได้สะ มันกัดไก่บ้านเนี่ยน้ำเนี่ยกระปุ้นแม่ื่อกีงเนาะพี่น้องน้ำตกปลาน้ำตกปลาโอ้ขันซาน้ำเอื่นชี่บุญบ้านเลยนะบุญออกขันซาบุญช่วงเหือ่อเผื่อกรวบาดจีดรเผื่อโอ้ไม่มีเผื่อให้งูอกินสัมแลบอ่ะนี้ตาย